หนูลองทำขาย 70 ถ้วยแล้วค่ะ วิธีทำทำยังไงนะครับ กดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับผม
เตรียมน้ำร้อนมา 600 มิลลิลิตรครับ ใส่ผงชาไทยลงไป 7 ช้อนโต๊ะครับผม คนให้เข้ากันนะครับ พักไว้ 2 นาที จากนั้นก็นำมากรองเอาแต่น้ำชานะครับ บีบชาออกมา ใส่นมข้นจืดลงไป 200 มิลลิลิตรครับ นมสด 100 มิลลิลิตรครับผม ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าพี่บิ๊กใช้ผงวุ้นของอะไรนะครับ พี่บิ๊กใช้ผงวุ้นนางเงือกซองนี้เลยครับผม สูตรวันนี้ใช้อยู่ทั้งหมด 2 ช้อนชานะครับ จากนั้นก็คนให้ผงวุ้นตกลงไปข้างล่าง พักไว้ 15 นาที หลังจากนั้นก็นำมาต้มด้วยไฟกลางนะครับ อย่าลืมหมั่นคน ถ้าเกิดว่าไม่คนเนี่ยจะทำให้ผงวุ้นติดก้นหม้อแล้วก็ไหม้ได้ครับ คนจนกว่าส่วนผสมจะเดือดจัดแล้วก็วุ้นละลายดีเลยครับผม ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป 4 ช้อนโต๊ะครับ นมข้นหวาน 100 มิลลิลิตรครับ จากนั้นก็นำมาเทใส่ถ้วยเต้าฮวยนะครับผม ช้อนฟองออกนะครับ แล้วก็พักไว้ให้เซ็ตตัว ต่อมาเรามาทำนมสดกันนะครับ ใส่นมสดลงไป 500 มิลลิลิตรครับ นมข้นจืด 100 มิลลิลิตร น้ำตาลทรายขาว 4 ช้อนโต๊ะครับผม คนให้น้ำตาลทรายละลายดีเลยนะครับ เมื่อเต้าฮวยชาไทยของเราเซ็ตตัวดีแล้วนะครับ ผมก็นำออกมาได้เลยครับ จากนั้นก็เทนมที่เราทำไว้ลงไปเลย ก็จะได้แล้วนะครับ เต้าฮวยชาไทยนมสดของเราครับผม พี่บิ๊กบอกเลยนะครับว่าสูตรนี้กลมกล่อมมากๆเลยครับ วุ้นก็เซ็ตตัวดีมากๆเลยครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดใจ กดติดตามให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับผม